ถ้าลูกค้าท่านใดบอกไม่มีเนื้อให้มาดูได้เลยนะครับเนื้อติดโครง สวยมาก
ว้าว
เสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ
ครับผม
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ คั่วกลิ้งซี่โครงคั่วกลิ้งครับ
ซี่โครงหมูคั่วกลิ้งครับ
ครับผม
ร้านเดิมอร่อยเหมือนเดิมครับข้าวแกงคุณดำรงนะครับ
ซี่โครงนี่เป็นซี่โครงที่เราตุ๋นแล้ว
อ๋อนี่นะครับ
ตุ๋นใช้เวลานานเหมือนกันครึ่งชั่วโมงได้อะ
ครับ ให้มันนิ่มหน่อยนะ
ใช่ต้องนิ่ม พร้อมทานได้เลย
ครับ
เราจะเน้นพริกแกงใต้นะครับตัวนี้
ครับ
เราจะเน้นพริกแกงใต้นะ เราเติมน้ำไปครับ จะทำมีน้ำหน่อยเพราะลูกค้าชอบ ก่อน้ำแกง
ครับ
ใส่เกลือ ห่อครึ่งนะครับ
เกลืออ๋อ
ซองหนึ่งกับอีกครึ่ง
ครับผม
ที่มีหวานนิดๆนะครับตัวนี้ ไม่หวานมาก
ครับ น้ำตาลไป
ชูรสนะครับ
ชูรสนิดนึงครับ
ตัวนี้เราก็จะใส่เน้นรสดีหน่อย ตัวนี้จะเน้นรสดีไปนะครับ ข้นเกินเราก็ ใส่น้ำไปหน่อย นี่เราจะโรย พอเสร็จ เราก็จะใส่ตัวนี้นะครับ ซี่โครงนี่10 โลนะครับ
10 กิโล
เราทำ
ครับ ว่า
มันจะมีติดโครงอ่อนด้วยนะครับเราจะใช้เน้นตัวมีจะมีโครงอ่อนนะผสม
ครับ เด็ดเลยครับ
ความเข้มข้นอร่อยมันก็อยู่ที่พริกแกงอะพริกแกงตัวนี้มันจะ อร่อย
นี่เป็นพริกแกงร้านประจำพี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เราใช้ร้านประจำ
ครับ
เราไม่เปลี่ยนร้าน
ครับ
ตัวนี้เราจะตัดสี ให้มันเหลืองนวลนะครับ
อ๋อ
ใส่นมสดไปหน่อย แล้วก็คลุกเข้ากัน
อันนี้มีทุกวันไหมพี่
ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยได้ทำ <laughs> ครับผมส่วนมากจะเป็นพริกไทยดำอะไรประมาณเนี้ย
แล้วแต่ใช่ไหม อ๋อใช่พี่แต่พริกไทยดำนี่ก็เด็ดเลยครับพริกไทยดำมีทุกวันนะ
ตัวนี้ ใช่ นี่จะเสร็จเราก็จะโรยด้วย ใบ <coughs> มะกรูดที่เราซอยไว้นะครับ
มะกรูดก็ซอยใหม่ๆเลยครับหอมเลย
ครับผมจะเน้นใบมะกรูดที่เราซอยไว้
ครับ ว้าว
ความสวย เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะครับพี่ดูเนื้อโอ้โห
ไม่ต้องกลัวเลยมีโครงอ่อนผสมด้วยนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะขายดี แต่เราทำขึ้นมาเมื่อไหร่ไม่
น่าทานมาก ครับ
เราก็ตัก50 บาทเหมือนเดิม
50 บาทครับ
ตักไม่แพงนะครับ
เนื้อเน้นๆเลยครับ
ครับเนื้อ ถ้าลูกค้าท่านใดบอกไม่มีเนื้อให้มาดูได้เลยนะครับเนื้อติดโครง สวยมาก
ว้าว
เสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ
ครับผม
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ
ว้าว ครับ น่าทานมากครับ ให้ดูสีสันครับว้าว
โครงอ่อน ใส่โครงอ่อนนะ แต่งสี
นี่
โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟครับ คั่วกลิ้งซี่โครงอ่อนนะครับ ว้าว